สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับช่อง Rabby Tella กันอีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้แอดก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่องพบรักที่ปลายสัญญา เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้นไปติดตามการสปอยได้เลยค่ะ พระเอกฝัน เขาฝันว่าหลิวซุยมาบอกลาเขา ตอนแรกเขาจะไปกับหลิวซุยด้วย แต่นางเอกรั้งเขาไว้ก่อน เธอร้องไห้ทั้งน้ำตาเรียกให้เขากลับไปหาเธอ พระเอกลังเล แต่สุดท้ายเขาก็หันมาหานางเอก เช้าวันต่อมาพระเอกฟื้น นางเอกตื่นขึ้นมาเห็นเขา เธอดีใจมากจะไปเรียกหมอ แต่พระเอกบอกให้เธออยู่เป็นเพื่อนเขาก่อน นางเอกจึงซบศีรษะลงข้างๆพระเอก พระเอกเล่าให้นางเอกฟังว่าเขาฝัน ฝันเห็นเธอเรียกเขาอยู่ตลอด เรียกให้เขากลับไปหาเธอ ตอนแรกเขาเกือบจะไปจากเธอแล้ว แต่เห็นเธอร้องไห้ไม่หยุดก็เลยหันมาเช็ดน้ำตาให้เธอ เขาไม่อยากให้เธอเจ็บปวดอยู่คนเดียว ต้องโดดเดี่ยว เธอเป็นคนที่ปลุกให้เขาตื่น พระเอกขอบคุณนางเอกและเช็ดคราบน้ำตาให้ ฟางฉีนำข่าวดีที่พระเอกฟื้นมาบอกทุกคน หนุ่มๆในทีมดับเพลิงตื่นเต้นกันมาก ด้านแม่นางเอกก็ร้องไห้กอดพ่อด้วยความดีใจ ที่ว่าที่ลูกเขยฟื้นแล้ว คุณปู่ได้มาหาพระเอกที่โรงพยาบาล ในที่สุดหลานชายคนเดียวก็ฟื้นสักที วันนี้อากาศดีมาก นางเอกจึงพาพระเอกออกไปสูดอากาศ หมอจางแจ้งแล้วว่า พระเอกจะต้องพักรักษาตัวอยู่โรงพยาบาลอีกสักพัก เมื่อเวลาผ่านไป พักรักษาตัวจนหายดีแล้ว พระเอกก็กลับไปรายงานตัวกับผู้บังคับบัญชา ผู้บังคับบัญชาบอกว่า เนื่องจากกู้ภัยครั้งก่อน พระเอกไม่ได้ทำตามคำสั่ง เบื้องบนเลยยกเลิกโควต้า ที่จะให้พระเอกไปเรียนรู้ในทีมหลัก และกำลังหารือตัดสินใจจะจัดการยังไง สถานการณ์ของทีมหนึ่งค่อนข้างพิเศษ ในตอนนี้ก็ให้พระเอกเป็นหัวหน้าสถานีหนึ่งเหมือนเดิมไปก่อน ผู้บังคับบัญชาบอกว่า ให้เขาจำไว้เป็นบทเรียน อย่ามีครั้งหน้าอีกเด็ดขาด พระเอกตอบว่าเขารู้แล้ว จากนั้นพระเอกก็กลับไปที่สถานี ทุกคนในทีมดีใจกันมากที่ได้เจอพระเอก พระเอกขึ้นไปห้องนอน เตียงของหลิวซุยยังคงอยู่ หลิวซุยเป็นคนที่ต้อนรับพระเอกเป็นคนแรก ในตอนที่พระเอกมาประจำการที่นี่ เขาเต็มไปด้วยพลังบวก และคอยดูแลคนอื่นๆ ถึงแม้จะปากไม่ค่อยดีก็ตาม แต่เขาก็เป็นคนที่รักพวกพ้องเป็นที่สุด ในเวลาต่อมาพระเอกจึงพาสมาชิกในทีมมาเคารพสุสานหลิวซุย วันนี้พระเอกดูเปราะบางเป็นที่สุด เขามารับนางเอกที่หน้าสถานีโทรทัศน์ของเธอ สวมกอดเธอไว้ในอ้อมแขน นางเอกถามเขาว่าเป็นอะไรหรือเปล่า พระเอกบอกว่าคนเราเปราะบางมากจริงๆ จะไปก็ไปเลย เมื่อก่อนพวกเขามักจะพูดกับคนอื่นเสมอว่า ไม่เป็นไรมีเขาอยู่ เขาจะช่วยออกไปเดี๋ยวนี้ แต่คำพูดเหล่านี้พวกเขากลับไม่สามารถสัญญากับตัวเองได้เลย หลิวซุยทำไม่ได้ ฟังหวยก็เช่นกัน บางครั้งเขาก็มักจะคิดว่า ตัวเองจะกลายเป็นฮีโร่ได้ไหม แล้วจะได้ไปช่วยเพื่อนๆในทีมกลับมา ปกป้องทุกคนและปกป้องตัวเอง แต่มันก็ทำไม่ได้อยู่แล้ว เพราะเราเป็นแค่คนธรรมดา นางเอกปลอบใจพระเอก เธอบอกว่าให้เขาปกป้องทุกคนไป ส่วนเธอจะปกป้องเขาเอง พระเอกขอบคุณนางเอก นางเอกถามเขาว่า สุดสัปดาห์นี้ว่างไหม พวกเราพาผิงอันไปเดทกันเถอะ ไปฐานฝึกสุนัขกัน เมื่อวันนั้นมาถึง พระเอกกับนางเอกอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข พวกเขาสนุกสนานกันมาก เล่นกับน้องหมาแสนรู้ที่วิ่งไปมา พอตกเย็นก็กลับไปทานข้าวที่บ้านคุณปู่ เพื่อนบ้านเห็นพระเอกจึงถามว่า นี่แฟนหรอ พระเอกตอบว่าใช่แล้ว เพื่อนบ้านคุณปู่จึงถามว่า ไปหาแบบนี้มาจากที่ไหน พระเอกตอบแบบขำๆว่าขุดมาจากกองหิน คุณปู่เตรียมอาหารไว้รอทั้งสองคน เมื่อคุณปู่ได้เจอเจ้าผิงอัน ก็พามันไปหาของกิน นางเอกพูดกับพระเอกว่า คุณปู่ดูดีใจมากเลยเหมือนเอาใจเด็กๆ พระเอกได้โอกาสจึงพูดกับนางเอก งั้นพวกเรามีเหลนที่น่ารักให้คุณปู่สักคนดีไหม เขาจะได้ดีใจมากขึ้น นางเอกรู้สึกเขิน ในตอนที่คุณปู่เรียกพระเอกไปดูของกิน นางเอกเลยอาสาเป็นคนไปแทน คุณปู่เรียกพระเอกเข้าไปคุยในห้อง อยากให้พระเอกแต่งงานกับนางเอกไวๆ จะถ่วงชีวิตนางเอกไม่ได้ ถึงเวลาต้องรับผิดชอบแล้ว คุณปู่ชอบนางเอกมาก ในตอนที่พระเอกนอนอยู่โรงพยาบาล นางเอกก็เป็นคนมาเฝ้าเขาตลอด พระเอกบอกว่าไม่ต้องห่วง จะขอแต่งงานทั้งที เขาอยากเซอร์ไพรส์เธอ หมอจางกำลังรอรถเมล์อยู่ ฟางฉีปั่นจักรยานมาหาเธอ เขาเรียกเธอ หมอจางเลยถามว่ามาได้ยังไง ฟางฉีตอบว่าวันนี้เขาหยุด ก็เลยตั้งใจตื่นแต่เช้า คอยรับส่งเธอทำงานเลิกงาน เป็นหน้าที่ของเขาในฐานะแฟน ฟางฉีเรียกให้หมอจางขึ้นมาซ้อนท้าย หมอจางเกาะเอวเขาไว้แน่น ฟางฉีพูดกับหมอจางว่า ถ้าไม่ใช่เพราะเธอ เขาก็คงไม่ออกมาเร็วขนาดนี้ ทุกครั้งที่เขาบาดเจ็บก็เป็นเธอที่รักษาให้เขาจนหายดี ชีวิตนี้ได้เจอเธอโชคดีมากจริงๆ เขาตัดสินใจแล้วว่าจะดีกับเธออย่างแน่นอน และทนุถนอมความโชคดีนี้เอาไว้ หมอจางจึงพูดกับเขาบ้าง เธอเองก็โชคดีมากเหมือนกัน เหมือนกับเส้นทางที่พวกเราเดินอยู่ในตอนนี้ ที่มีแสงอาทิตย์สาดส่องเข้ามา หลังจากที่มีเขาเข้ามาในชีวิต แสงสว่างก็ถูกจุดขึ้นมาใหม่ เขาเหมือนดวงอาทิตย์ดวงน้อยของเธอเลยฟางฉีบอกว่าเป็นเพราะเธอที่ทำให้เขาเป็นแบบนี้ นางเอกกลับมาทานข้าวที่บ้านพ่อแม่ แม่ถามว่าพระเอกไม่ได้มาด้วยหรอ นางเอกตอบว่าช่วงนี้เขาดูวุ่นๆและทำตัวลับๆล่อๆ แม่จึงบ่นหรือว่าพระเอกจะเป็นเหมือนพ่อ พ่อจึงเหน็บแนมแม่อะไรๆก็โยงมาที่เขา แม่พูดกับนางเอกว่านางเอกกับพระเอกก็ถือว่าผ่านความเป็นความตายมาหลายครั้งแล้วแถมนางเอกก็ยังเลือกชัวร์ว่าต้องเป็นพระเอก งั้นก็รีบๆจัดการเรื่องที่ควรทำให้มันเสร็จๆไป นางเอกถามแม่ว่าเรื่องอะไร แม่จึงพูดถึงเรื่องแต่งงาน อายุไม่น้อยแล้ว อย่ามัวเสียเวลาควรแต่งได้แล้ว นางเอกบอกแม่ว่าจะรีบร้อนขนาดนั้นทำไม อีกอย่างเรื่องนี้จะให้เธอเป็นฝ่ายเริ่มก่อนได้ที่ไหน เธอเป็นฝ่ายจีบพระเอกก่อน เรื่องแต่งงานจะให้เป็นฝ่ายขอก่อนไม่ได้สิ แม่จึงถามนางเอกว่าพระเอกไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้บ้างหรอ ถ้าเขาไม่พูด ทางเราก็พูดหน่อยสิ ลองบอกใบ้ไปสักนิดก็ยังดี พ่อจึงบ่นแม่ว่านี่มันเรื่องของลูก จะวุ่นวายอะไรเยอะแยะ แม่บอกพ่อว่า เธอก็แค่เป็นห่วงชีวิตของลูก จะให้ลูกเรารอต่อไปแบบนี้งั้นหรอ นางเอกจึงถามแม่ว่ากลัวลูกเขยจะหนีหรือไง แม่ตอบว่าแน่นอน ผู้ชายดีๆกับการแต่งงานดีๆ ก็ต้องรีบคว้าเอาไว้ให้อยู่สิ พ่อจึงมองแม่ให้นางเอกฟัง แต่ก่อนก็แบบนี้แหละ แม่เป็นฝ่ายขอพ่อแต่งงานด้วย แม่บอกให้นางเอกอย่าไปฟังที่พ่อพูด นางเอกเก็บคำพูดของแม่มาคิด ระหว่างที่เธอเดินกลับบ้าน พระเอกก็โทรมาพอดี บอกให้เธอกลับบ้านดีๆ อย่าเป็นหวัด กลางคืนก็อย่าเดินมืดๆคนเดียว เรียกแท็กซี่กลับดีกว่า นางเอกบอกพระเอกว่าตอนนี้เธอคิดถึงเขามาก และอยากเจอเขา นางเอกมาหาพระเอกที่สถานีดับเพลิง เมื่อเจอกันพระเอกก็ถอดเสื้อโค้ทมาสวมให้นางเอก อุ่นมือให้เธอ บอกเธอว่า ต่อไปอย่าโดนอากาศเย็น ใส่ชุดหนาๆ ถ้าเป็นหวัดขึ้นมาเขาเป็นห่วง อยากมาหาเขาก็ให้บอก แล้วเดี๋ยวเขาจะไปหาเองโอเคไหม นางเอกบอกว่าเธอรอไม่ไหวนี่นา เธออยากเจอเขาทันที นางเอกพูดกับพระเอกว่า ถึงแม้เราจะคบกันได้ไม่นาน แต่เราก็รู้จักกันมานานแล้ว นี่ก็ใกล้จะส่งท้ายปี นางเอกกำลังจะพูดบางอย่าง แต่พระเอกก็บอกว่า ปีใหม่ต้องมีอุบัติเหตุเยอะแน่ๆ ปีนี้พวกเราคงไม่มีทางที่จะได้กินข้าวส่งท้ายด้วยกัน หรือไม่ก็ให้เธอมาที่สถานีดับเพลิงกินข้าวกับพวกเขาดีไหม นางเอกตอบว่าได้สิ พระเอกบอกว่าเขาจะตั้งตารอเลย เมื่อถึงวันปีใหม่ หนุ่มๆในทีมดับเพลิงช่วยกันจัดสถานที่เฉลิมฉลอง โดยมีนางเอกกับหมอจางมาร่วมด้วย ระหว่างที่พวกเขากำลังจัดของกันอยู่นั้น เสียงแจ้งเตือนก็ดังขึ้น ให้พวกเขาไปปฏิบัติภารกิจ นางเอกจึงมีเวลาคุยกับหมอจาง เธอบอกหมอจางว่า เดิมทีวันนี้เธออยากจะขอพระเอกแต่งงาน ไม่คิดว่าเขาจะไปปฏิบัติภารกิจซะงั้น หมอจางถามนางเอกว่าชัวร์แล้วหรอว่าจะเลือกพระเอก นางเอกตอบว่าแน่นอนสิ เธอเลือกเขาตั้งแต่สิบปีก่อนแล้วนี่นา เวลาผ่านไปเร็วมาก คิดไม่ถึงว่าปีนี้จะส่งท้ายปีเก่าที่สถานีดับเพลิง หมอจางเองก็บอกว่า เธอเองก็รู้สึกว่าเวลาผ่านไปเร็วมากเหมือนกัน แต่ก็มีความหมายดีนะ จู่ๆไฟในห้องจัดงานก็เกิดดับ นางเอกหันไปหาหมอจาง ปรากฏว่าอีกฝ่ายเดินไปยืนด้านหลังแล้ว แสงสปอตไลท์ถูกเปิดขึ้น หนุ่มๆในทีมดับเพลิงเดินเข้ามา นางเอกยังงงอยู่ว่านี่เกิดอะไรขึ้น พวกเขาออกสเต็ปแดนซ์กัน โดยมีพระเอกเต้นอยู่ตรงกลาง นางเอกนั่งดูและส่งยิ้มให้พระเอก น้ำตาของเธอคลอเบ้า รู้แล้วว่าเขากำลังจะทำอะไร ในตอนท้ายของเพลง พระเอกก็เดินไปหยิบดอกกุหลาบมาให้นางเอก ถามเธอว่ายินดีแต่งงานกับเขาไหม เขายื่นแหวนให้เธอ นางเอกตอบทั้งน้ำตาว่ายินดี พวกเขาทั้งสองส่งยิ้มให้กัน ท่ามกลางความยินดีของสักขีพยาน ระหว่างที่ฟางฉีเดินไปส่งหมอจาง หมอจางถามเขาว่า ไปเตรียมการมาตั้งแต่ตอนไหน คิดไม่ถึงว่าการเซอร์ไพรส์ครั้งนี้จะมีความหมายขนาดนี้ ฟางฉีบอกเธอว่า พระเอกวุ่นวายทั้งวันเพื่อขอนางเอกแต่งงาน ดูขอบตาเขาสิ กลายเป็นหมีแพนด้าไปแล้ว หมอจางเลยพูดกับเขา ขอบตาของเขาน่ะเกิดจากช่วงนี้หรือไง ฟางฉีบอกว่า เป็นเพราะเธอน่ะสิเขาก็เลยนอนไม่หลับ ฟางฉีถามความเห็นหมอจาง เรื่องที่พระเอกขอนางเอกแต่งงานคิดว่าเป็นยังไง หมอจางตอบว่า เธอประทับใจมาก เพราะถึงยังไงความรักของพวกเขา เธอเป็นคนมองดูมาตลอด มีวันนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่าย ฟางฉีจึงถาม แล้วถ้าเกิดตอนที่เขาขอแต่งงานมีความหมายยิ่งกว่านี้ล่ะ เขาจะเลือกสถานที่โรแมนติก ตัวอย่างเช่น อยู่บนฟ้า ในทะเล หรือไม่ก็หาดทราย หมอจางบอกฟางฉีว่าเธอไม่อยากแต่งงาน เธอปล่อยมือจากแขนเขา ฟางฉีจึงพูดว่า เขาจริงจังกับเธอตั้งแต่วินาทีแรกที่เราคบกัน เขาคิดไปถึงเรื่องแต่งงานนับครั้งไม่ถ้วน หมอจางจึงถามเขาว่า เราอยู่ด้วยกันแบบนี้ไม่ดีกว่าหรอ ฟางฉีถามเธอว่าเพราะอะไร เพราะเธอชอบเขาไม่มากพอใช่ไหม ก็เลยไม่อยากแต่งงานกับเขา หมอจางตอบว่าไม่ใช่อยู่แล้ว เธอชอบเขามาก แต่เธอเคยแต่งงานมาแล้ว เธอรู้ว่าการแต่งงานกับการเป็นแฟนกันมันต่างกันยังไง แต่งงานมีการผูกมัดและความรับผิดชอบมากกว่า เธอแค่ไม่อยากผูกมัดเขา ฟางฉีบอกว่า แต่เขาอยากโดนผูกมัด เขาอยากมีเธอ แค่แต่งงานจะอะไรนักหนา เคยแต่งแล้วจะแต่งอีกไม่ได้หรอ ไม่ยุติธรรมต่อเขาเลย หมอจางบอกว่าถ้าเขาคิดอย่างนั้น จะลองคิดใหม่เรื่องคบกันกับเธอไหม ฟางฉีจึงบอกเธอ คนที่ควรคิดใหม่ไม่ใช่เขาแต่เป็นเธอต่างหาก เขาจริงจังกับเธอมาโดยตลอด แต่เธอไม่ได้คิดที่จะอยู่กับเขาด้วยซ้ำ ทั้งสองคนทะเลาะกัน ช่วงนี้ฟางฉีจึงไม่ค่อยไปที่โรงพยาบาล พยาบาลเลยบ่นคิดถึงเขา หมอจางบอกว่าเขาออกไปปฏิบัติภารกิจน่ะยังไม่กลับมา พยาบาลบอกหมอจางว่า แฟนหนุ่มของเธอถึงแม้จะอายุน้อยมากกว่า แต่ก็ดีกับหมอจางมาก ตอนนี้ผู้ชายดีๆมีน้อยเกินไป ต้องรักษาเขาไว้ให้ดีๆนะ หมอจางคิดถึงฟางฉีไม่น้อย ปกติแล้วเวลาที่เขาว่าง เขาจะมาคอยป้วนเปี้ยนอยู่กับเธอที่โรงพยาบาล มีพยาบาลเดินมาบอกหมอจางว่า มีผู้ชายคนหนึ่งมาหาเธอ หมอจางคิดว่าเขาคือฟางฉี แต่พอไปเจอปรากฏว่า ก็แค่คนไข้คนหนึ่งเท่านั้นที่มาลาเธอ หมอจางรู้สึกเสียใจอยู่นิดๆที่ไม่ใช่เขา แต่แล้วจู่ๆก็มีเสียงของใครคนหนึ่งเรียกเธอ เมื่อหันไปมอง ฟางฉีมาหาหมอจาง หมอจางส่งยิ้มให้เขาด้วยความดีใจ เธออ้าแขนรอการกอดจากเขา ฟางฉีวิ่งเข้ามากอดหมอจาง ถึงยังไงชีวิตของเขาก็ขาดเธอไม่ได้ ในอนาคตจะเป็นยังไงค่อยคิดก็แล้วกัน ในวันนี้พระเอกกับนางเอกมาลองชุดแต่งงาน พ่อกับแม่ก็มาด้วย นางเอกจึงจับแม่ลองชุดแต่งงานพร้อมเธอไปเลย พ่อตัดสินใจพูดเรื่องบางอย่างกับแม่ หลายปีมานี้เขาเก็บมันไว้ในใจ เขารู้ที่ผ่านมาทำให้แม่ต้องลำบากและคับแค้นใจมาตลอด ทำให้ชีวิตมีแต่ความเสียใจ แต่เขาก็ยังอยู่กับแม่ไม่ไปไหน เพราะว่าอยากจะชดใช้ความเสียใจในอดีต การแต่งงานครั้งแรกของเราล้มเหลว ดังนั้นให้โอกาสเขาอีกครั้งได้ไหม ให้ชีวิตที่เหลือของพวกเราได้อยู่ด้วยกัน พ่อนางเอกขอแม่นางเอกแต่งงานอีกครั้ง แม่ร้องไห้และบอกว่ารอมาตั้งนานแล้ว ทำไมถึงมาพูด ทั้งสองคนกอดกันแน่น ท่ามกลางสายตาและความยินดีของลูกสาวและลูกเขย นางเอกบอกพ่อกับแม่ว่า วันนี้เป็นวันดี พวกเรามาถ่ายรูปแต่งงานด้วยกันเถอะ เย็นของวันนี้ นางเอกมาบอกข่าวดีของเธอให้หานฟางรู้ อีกฝ่ายตกใจไม่น้อย กระทันหันเกินไปหรือเปล่า นางเอกจึงพูดกับเขาว่า กระทันหันแล้วยังไง เธอเตรียมแต่งงานกับพระเอกมาตั้งแต่สิบปีก่อนแล้ว หานฟางรู้สึกทึ่งไม่น้อย ตั้งความหวังมาเป็นสิบปี ในที่สุดก็สมหวังแล้ว แต่การแต่งงานของนางเอก ต้องมีบางคนทุกข์ทรมานแน่ๆ นางเอกถามว่าใคร หานฟางบอกว่าเย็นจงยังไงล่ะ ผู้หญิงที่เขาชอบไปแต่งงานกับคนอื่น แบบนี้เขาก็อดแล้วชัวร์ๆ นางเอกบอกว่าเรื่องมันจบไปตั้งนานแล้ว หานฟางบอกว่าเขาแค่ล้อเล่น ตอนนี้เหยียนจงกำลังเครียดเรื่องซือซือต่างหาก ซือซือไม่สนใจเหยียนจงสักนิด นางเอกให้พระเอกเป็นคนมาส่งการ์ดเชิญให้เหยียนจงด้วยตัวเอง เหยียนจงถามเขาว่าตั้งใจมายั่วยุหรืออวดกันแน่ พระเอกบอกว่าเขามาอวด เหยียนจงจึงหัวเราะและยังบอกอีกว่าห้ามทำนางเอกเสียใจนะ ไม่อย่างนั้นพี่ชายอย่างเขาจะไม่ปล่อยพระเอกไปแน่ เหยียนจงยังมีเรื่องขอร้องพระเอก เขาบอกว่าอยากให้พระเอกส่งการ์ดเชิญให้อีกคนนึงด้วย แม่ของนางเอกยืนดูรูปถ่ายเมื่อวันก่อนด้วยความสุข นางเอกเดินเข้ามากอดแม่ แม่ดีใจมากที่นางเอกจะได้แต่งงาน แล้วยังได้บอกนางเอกว่า ความจริงอยากขอโทษนางเอกมาตลอด ตอนเด็กต้องเห็นพ่อกับแม่ทะเลาะกัน ตอนนี้มาคิดดู แม่ทำผิดกับนางเอกมากมายจริงๆ นางเอกบอกว่าไม่เป็นไร แม่บอกว่า แต่ก่อนพ่อกับแม่ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันไม่เป็น พวกเราเองก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่ด้วยกันตลอดเวลา ตอนนั้นแม่คิดแค่ว่า ทำไมแม่ชอบทะเลาะกับพ่อ ตอนหลังมาคิดได้ คงเป็นเพราะแม่อยากเจอเขา เพราะไม่ได้เจอก็เลยทะเลาะกัน มันคงเรียกว่าความรักนั่นแหละ เมื่อก่อนแม่เคยคิดว่าอยากให้นางเอกแต่งงานกับคนธรรมดา ใช้ชีวิตที่ปกติสุข แต่พอได้เห็นความรักของนางเอก การเป็นภรรยาของนักดับเพลิงนั้นไม่ง่ายเลย ในเมื่อเลือกแล้ว แม่ก็พร้อมที่จะสนับสนุนอวยพรให้นางเอกมีความสุข นางเอกบอกว่าพวกเราทุกคนจะต้องมีความสุขแน่ๆ สองแม่ลูกยืนกอดกัน โดยมีพ่อแอบยืนร้องไห้อยู่ใกล้ๆ งานแต่งงานของพระเอกกับนางเอกถูกจัดขึ้น มีแขกมาร่วมเยอะแยะเต็มไปหมด พระเอกต้อนรับแขกด้วยความยินดี ฟางฉีก็คอยหยอดหมอจางเรื่องแต่งงาน พ่อของนางเอกส่งตัวนางเอกให้พระเอก ฝากให้เขาดูแลลูกสาว ทนุถนอมให้ดี พระเอกบอกพ่อว่าไม่ต้องห่วง พ่อร้องไห้แล้วเดินไปนั่งข้างแม่ ฟางฉีเป็นพิธีกรในงานแต่งของพระเอกกับนางเอก ฟางฉีถามพระเอกว่า เขาจะยอมรับเจ้าสาวที่อยู่ตรงหน้าของเขาเป็นภรรยาของเขาไหม จงรับคำปฏิญาณ จากนี้ไปไม่ว่าจะยามมั่งมีหรือยากจน เวลาป่วยหรือเวลาสบาย ฟางฉียังพูดไม่จบ พระเอกก็บอกว่าเขารับ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ในอนาคตในฐานะสามีของนางเอก เขาจะปกป้องเธออย่างสุดความสามารถ และรักสนับสนุนเธอตลอดไป เขาเคยบอกเธออยากเป็นแสงสว่างให้เธอ จากนี้ไปเขาจะใช้แสงของเขาและกำลังของเขา ช่วยเธอปัดเป่าเรื่องราวทั้งหมดที่เธอจะพบในอนาคต เป็นเกราะที่แข็งแกร่งที่สุดให้เธอ และเป็นที่หลบภัยของเธอ เธอคือภรรยาที่เขาจะรักและปกป้องตลอดไป หนุ่มๆในทีมดับเพลิงตะโกนโห่แซวพระเอก พร้อมกับที่ทุกคนตบมือไปด้วย จากนั้นฟางฉีก็หันมาถามนางเอก นางเอกตอบว่าเธอยินดี เมื่อสิบปีก่อนพระเอกช่วยเธอไว้จากซากปรักหักพัง ส่องแสงสว่างให้เธอในความมืด สิบปีต่อมา ในที่สุดเธอก็ได้เป็นเจ้าสาวของเขา เธอสัญญาว่าจากนี้ไปไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เธอจะเป็นภรรยาของเขา เป็นคู่หูของเขา เป็นเพื่อนร่วมรบเคียงบ่าเคียงไหล่ดูแลเขา เคารพเขาร่วมทุกข์ร่วมสุขรักกันตลอดไป ฟางฉีนำแหวนมาให้บ่าวสาวสวมให้กัน หลังสวมแหวนเสร็จ พระเอกก็ยกนิ้วก้อยขึ้นมา เขาบอกว่านี่คือสัญญาฉบับใหม่ของเรา พวกเราเซ็นสัญญาตลอดชีวิต พระเอกกับนางเอกเกี่ยวก้อยกัน นางเอกตะโกนด้วยความดีใจ ในที่สุดเธอก็ได้แต่งงานกับเขาแล้ว ทุกคนในงานหัวเราะและปรบมือให้กับพวกเขา พระเอกกับนางเอกจูบกันท่ามกลางสักขีพยานที่มาแสดงความยินดี ในตอนที่นางเอกโยนช่อดอกไม้ ฟางฉีซึ่งเป็นพิธีกรได้เข้าไปแย่งด้วย เขานำดอกไม้มาให้หมอจาง ระหว่างนั้นผู้บังคับบัญชาได้รับสายว่ามีอุบัติเหตุถล่มครั้งใหญ่ เขาต้องรีบไปคุมงานก่อน แต่เขาไม่ได้บอกใครในงาน เพราะเห็นว่าทุกคนกำลังมีความสุขกันอยู่ ปู่เป็นคนตะโกนบอกพระเอกว่า สนามกีฬาประจำเมืองเกิดอุบัติเหตุถล่มครั้งใหญ่ นางเอกหันมองพระเอกพยักหน้าให้เขา เธอบอกให้เขาไปปฏิบัติภารกิจ พระเอกเลยสั่งงานลูกน้องทุกคนออกเดินทาง นางเอกเองก็ต้องไปทำข่าวที่นั่นเช่นกัน กว่าซือซือจะมาถึงงานทุกคนก็แยกย้ายกันไปหมดแล้ว เธอเห็นเหยียนจงยืนอยู่ มีหน้านางเอกถึงชวนเธอมาร่วมงาน เป็นเพราะเขานี่เอง เหยียนจงชวนซือซือไปดื่มด้วยกัน เธอจึงแซงบอกเขาว่าจะฝืนใจไปดื่มกับเขาก็ได้ พวกเขาเลือกร้านแห่งหนึ่ง เหยียนจงขอโทษซือซือ เธอจึงบอกว่าในที่สุดก็เห็นเขากลับใจแล้ว เหยียนจงบอกว่าความจริงเขาอยากบอกเธอมาโดยตลอด และเขาก็ขอบคุณเธอ แม้การปรากฏตัวของเธอจะทำให้แผนของเขาวุ่นวายไปหมด แต่มันก็ทำให้เขาได้รู้จักการปล่อยวาง ตอนนี้เขามูฟออนได้แล้ว ซื่อๆบอกว่าเธอยินดีกับเขาที่เขาทำได้ ตอนนี้ภารกิจของเธอก็ถือว่าจบแล้ว งั้นเธอก็ต้องไปแล้วล่ะ เหยียนจงถามเธอว่าจะไปไหน ซื่อๆตอบว่าเธอจะไปเรียนต่อต่างประเทศพัฒนาตัวเอง ตั้งแต่เข้าสู่วงการบันเทิง เธอก็เป็นดารา มีชีวิตเพื่องานเพื่อชื่อเสียง เพื่อผู้ชม ไม่เคยอยู่เพื่อตัวเองเลย แม้ว่าเธอจะปล่อยตัวปล่อยใจไปครั้งหนึ่งไปหุ้ยหนิง แต่นั่นก็เป็นเพราะเขา ดังนั้นตอนนี้เธอเลยอยากมีชีวิตอยู่เพื่อตัวเองบ้าง ไปหาจุดที่เป็นของเธอ เหยียนจงอวยพรให้เธอโชคดีประสบความสำเร็จ ซื่อๆบอกเขาว่า แต่ก่อนเธอชอบเขามาก ความจริงตอนนี้ก็ยังคงชอบอยู่ แต่สักวันหนึ่งเธอก็คงเปลี่ยนใจได้ เหยียนจงจึงพูดบางอย่างกับเธอ เขาบอกว่ามีเรื่องหนึ่งที่เธอจำเป็นต้องรู้ ตอนนี้เป็นตัวเขาเองที่ดันชอบเธอเข้าแล้ว เขารู้ว่ามันสายเกินไปที่จะพูด และไม่มีสิทธิ์ที่จะรั้งเธอเอาไว้ เพราะงั้นให้เธอถือว่าเป็นเรื่องล้อเล่นก็ได้ ถึงแม้เขาจะไม่ชอบเรื่องล้อเล่นก็ตาม แต่เหมือนเขาเปลี่ยนไปเพราะเธอจริงๆ ซื่อๆส่งยิ้มให้เขา เธอบอกเขาว่า พวกเราเริ่มต้นด้วยเรื่องล้อเล่น อย่างนั้นก็มาจบลงด้วยเรื่องล้อเล่นด้วยกันเถอะ ซื่อๆเดินเข้าไปกอดเหยียนจง เป็นการบอกลาเขาครั้งสุดท้าย เหยียนจงมองซื่อๆเดินจากไปด้วยหัวใจที่หนักอึ้ง กว่าเจ้าบ่าวเจ้าสาวจะได้พักก็เป็นเวลาค่ำ นางเอกรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันแต่งงานของเธอ แต่มันก็เป็นวันที่วุ่นวายและโกลาหลมาก พระเอกบอกนางเอก ถึงแม้พวกเราจะพลาดงานแต่งของพวกเรา แต่คืนวันเข้าหอของพวกเราเพิ่งเริ่มต้นขึ้นเอง เขาคิดว่าเจ้าบ่าวควรปฏิบัติตามหน้าที่ของเขา ทำให้เจ้าสาวมีคืนวันเข้าหอที่น่าพึงพอใจ พระเอกอุ้มนางเอกเข้าไปในห้องนอน นางเอกตื่นเต้นมาก เธอเผลอขยำชุดแต่งงานของตัวเองแน่น พระเอกบอกนางเอกว่า ผ่านคืนนี้ไปแล้ว เธอก็คือภรรยาของเขา เขาจะทำให้เธอกลายเป็นผู้หญิงที่มีความสุขที่สุดในโลก พระเอกจูบนางเอก ค่ำคืนแสนหวานผ่านพ้นไปจนรุ่งเช้า นางเอกตื่นขึ้นมาเห็นพระเอกนอนจ้องเธออยู่ เธอถามเขาว่ามองนานแล้วหรือยัง พระเอกตอบว่านานมากๆแล้ว นางเอกถามเขาว่าไม่เบื่อหรือไง พระเอกตอบว่าภรรยาของเขาออกจะสวยขนาดนี้ มองชั่วชีวิตก็ไม่เบื่อ พระเอกยังบังคับให้นางเอกเรียกเขาว่าสามี แต่เธอรู้สึกว่ามันเลี่ยนเกินไป พระเอกดึงตัวนางเอกเข้ามากอด นางเอกคิดว่าเรื่องทุกเรื่องมีจุดเริ่มต้นและมีจุดสิ้นสุดกันทั้งนั้น ส่วนเรื่องของเธอกับพระเอกก็เดินมาถึงจุดนี้ จากจุดเริ่มต้นใช้เวลาถึงสิบปีเต็มๆ แต่มันจะไม่จบลงแค่เพียงเท่านี้ ในชีวิตในอนาคตที่แสนยาวไกลของพวกเรา พวกเราจะต้อนรับและสร้างสรรค์เรื่องราวใหม่ๆร่วมกัน และมีเพื่อนๆที่ร่วมจับมือก้าวข้ามไปพร้อมกับพวกเรา เขาเองก็กำลังเขียนชีวิตของเขาอยู่ ฟางฉีนั่งอ่านหนังสือจดลิสต์ออกเดทกับหมอจาง ชีวิตนี้เขาต้องอยู่กับเธอไปตลอดชีวิต ดังนั้นจำเป็นต้องหาเรื่องราวที่ทำด้วยกันมากมายให้ได้มากที่สุด หมอจางดูมีชีวิตชีวาตั้งแต่ที่คบกับฟางฉี พยาบาลที่อยู่กับเธอมานานก็ดูออก ซื่อๆประกาศให้แฟนๆได้รับรู้ว่าเธอกำลังจะไปเรียนต่อต่างประเทศ เหยียนจงได้ส่งจิ๊กซอว์ไปให้เธอ หากเธอต่อเสร็จแล้ว เธอก็จะเห็นคำพูดที่เขาเขียนไว้ด้านหลัง ซื่อๆนั่งอ่านด้วยความซาบซึ้งใจ เวลาผ่านไปหนึ่งปีเต็มๆ พระเอกยังคงคุมทีมเข้มงวดเหมือนเดิม มีนักดับเพลิงรุ่นใหม่เข้ามา วันนี้นางเอกมาหาพระเอกพร้อมเค้กในมือ บางคนที่ยังไม่เคยเจอนางเอกจึงถามจางหยางว่า นั่นมันนักข่าวสถานีโทรทัศน์นี่นา เธอมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง จางหยางบอกว่า เธอเป็นภรรยาของพระเอก นักดับเพลิงคนนั้นขอให้จางหยางเล่าเรื่องความรักของพระเอกนางเอกให้ฟัง คืนนี้ฟางฉีออกมาเดทกับหมอจางที่บาร์ ความสัมพันธ์ของพวกเขานับวันก็ยิ่งดีขึ้นเรื่อยๆ เข้าใจกันมากขึ้น ซือซือเองก็กลับมาจากการไปเรียนต่อต่างประเทศ เหยียนจงเป็นคนมารับเธอที่สนามบิน เขาถามเธอว่า จู่ๆทำไมถึงกลับมาล่ะ เธอตอบว่าอยากกลับก็กลับไง เขาถามเธอว่า เธอหาเป้าหมายตัวเองเจอหรือยัง ซือซือตอบว่า เดินไปหลายเส้นทางพบเจอคนมากมายแล้ว ก็เห็นทิวทัศน์เยอะแยะ เธอถึงพบว่าเป้าหมายของเธอเหมือนยังเป็นที่นี่อยู่ดี ทั้งสองคนส่งยิ้มให้กัน พรุ่งนี้เป็นวันหยุดของพระเอก นางเอกเลยชวนเขาไปเที่ยว พระเอกบอกว่าจะไปที่ไหน เขาจะไปเป็นเพื่อนเธอ นางเอกจึงให้รางวัลพระเอกด้วยการจูบที่แก้มของเขา พระเอกกอดนางเอกบอกเธอว่า พวกเรามีลูกกันเถอะ นางเอกบอกเขาว่าไม่เอาหรอก พวกเรายุ่งขนาดนี้ ต้องผ่านไปอีกสักสองปีสามปี จะว่าไป เธอยังอยากใช้ชีวิตในโลกที่มีแค่พวกเราสองคน พระเอกจึงส่งสายตาเจ้าเล่ห์ให้นางเอก โลกที่มีแค่เราสองคนอย่างนั้นหรอ พระเอกอุ้มนางเอกขึ้นมา เธอจึงถามเขาว่าจะทำอะไร พระเอกตอบว่าไปมีลูกกันไง แต่เป้าหมายของพระเอกก็ไม่สำเร็จ เพราะดันมีภารกิจเร่งด่วนเข้ามาซะก่อน พวกเขาต้องออกไปทำงาน และดำเนินชีวิตที่มีความสุขของพวกเขาต่อไป พระอาทิตย์ของเช้าวันใหม่เป็นสิ่งที่บอกนางเอกว่า การเดินทางของเธอกับพระเอกยังไม่จบลง ยังมีเรื่องต่างๆอีกมากมายที่รอให้เธอกับเขาได้ค้นหาไปด้วยกัน ก็จบกันไปแล้วนะคะกับการสปอยซีรีส์เรื่อง พบรักที่ปลายสัญญา หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า